เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะครับลูกค้า เป็นรุ่นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin Mark ทรี นะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้ารถเดิมๆ สภาพเดิมๆ พร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ ตัวสีนะฮะชุดถังนะเป็นสีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะโลโก้โครเมียมเงาเงากริบๆเลยครับลูกค้าเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดนะคันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะสองสูบนะโช้คเดิมนะฮะจากโรงงานเป็น วาย เอส เอส G Series นะครับผมไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะแอบมีติดชิวแต่งมาให้ด้วยนะครับผมนะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะล้อหน้าหลังเป็นล้อซี่ลวดนะฮะโครเมียมเงาเงากริบๆแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมระบบไฟติดครบนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถโดยรวมคือสวยครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับลูกค้านะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะครับท่อเดิมเจ้า Twin นี่คือเสียงเพราะใช้ได้เลยนะฮะลูกค้าเดินเบาๆนุ่มๆเลยครับผมอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้ท่อไม่ได้ดังมากนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ